มาจ้ะ ยังไม่มีใครมาสตาร์ทรถใช่ไหมเช้านี้ Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับ ปี สิบสาม นะ สิบสองจุดสิบสาม นะครับ หนึ่งหกหกสี่ อ่ะ ดูนะครับ Duo วี ที ไอ แล้วตัว G นะครับ ตัวท็อป อ่า ปึ๊บ ลองสตาร์ทดูซิเป็นยังไง รถภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ เดิมๆหมด รถไม่เคยติดแก๊สนะ เลขไมล์สองแสนหนึ่งนะครับ สตาร์ทดูซิ ชึ่งเดียวติด อ่ะ ดูข้างหลัง ครีมนะครับ อันนี้กรุงศรีมาตรวจรถเป็นรถเกรด เอ นะ รถโดนใจ อะไรมีครบนะครับ ไม่มีรอยเจาะอะไรทั้งนั้นนะ เดิมหมด อืม เนียนๆไป ไอ้นี่งอหน่อย โดนวางของทับ มีเก็บสีนะครับ เก็บสีให้แล้วรอบคัน เครื่องเงียบ ไม่มีอะไรสถานทั้งนั้น เออ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง สตาร์ททิ้งไว้แล้ว แอร์เย็นไหม ปึ๊บ ออโต้นะครับ ออโต้รุ่นนี้ ถ้าเป็นแท็กซี่มาก่อนนี่ต้องเป็นเกียร์กระปุกนะ น้อยคันนะครับ ที่จะเป็นออโต้มาให้ อ่ะ นี่ดูโอ วี ที ไอ เดิมหมดนะ น็อตมีการขยับถอดทำสีนะครับผม เก็บภายนอก เดิมหมดนะ เครื่องเงียบนะ ลูกรอกใส่พงสายพานไม่มีดังนะครับ ว่าน้ำเพิ่งเปลี่ยน เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะคอน้ำตัวนี้มันแตกนะ คอน้ำตัวนี้มันแตกนะครับ เปลี่ยน พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ คราวนี้ใช้ยาว ต้องมาน้ำตรงรุ่นนะ เพราะมันต้องเอาออยเกียร์ไปวนนะ เอาน้ำไปวนที่ออยเกียร์ด้วย ก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ ครบ พักน้ำอะไรก็ครบนะครับ ว่าน้ำตรงรุ่นฟินใหญ่กว่าเดิมนะ ปกติ แผงแอร์ หม้อน้ำใหม่ หม้อน้ำใหม่ๆเลยนะดูใสๆ โอเค แอร์เย็นไหม แอร์ต้องเย็นอยู่แล้วล่ะ เปลี่ยนหม้อน้ำมา เย็นนะครับ ปกติ จอทัชสกรีนละ แต่โบราณแล้วไปเปลี่ยนเป็นจอ Android เอานะครับ จอรุ่นบุกเบิก อืม ใส่ได้นะ ดี วี ดี เอ ยู เอ็กซ์ อะไรงี้มีหมดนะครับ ภายในก็สะอาดนะ ไม่มีริ้วรอยอะไรทั้งนั้นนะ พวงมาลัยยังไม่ลอกนะ อืม ดู ประตูสวย ภายในโอเคครับผม วางกงวางแก้วมีให้ครบนะ คอนโซลสวย ไม่มีรอยขีดข่วน อันนี้ก็มีรอยนิดหน่อยนะครับ ที่เกียร์ตรงนี้ไม่มีนะ มี เอ ยู เอ็กซ์ อ่ะ โอเคครับพี่ ถ้าสนใจก็ ราคาเดี๋ยวคุยให้ ไม่ต้องห่วงครับผม